ป๊อกเก้าสองได้ครับพี่น้องครับ ฮะ
มสองทับสี่ขอนำเสนอ ละครเรื่อง ส้มหล่น
ใครเอาอายไปพลาด
เฮ้ยตำรวจมา
เมาคีล่าสัตว์ด้วย เมาคีล่าเอาขึ้นมาแล้วตบมือ อ้าวข้าแท้ข้าลงน้ำมัน พอลงน้ำมันออกมาหมด มันฆ่าวัว เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้ข้าน พอลงน้ำมัน พอลงน้ำมัน อ้าวมันฆ่าวัว โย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 เฮ้ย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 โยโย เอ้ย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 
อีส้มหล่อนมึงหนีอะไรมา
ก็หนีตำรวจมาน่ะกะมึง ส้มหล่นก้าอยู่เฮ้ย
ป้าป้าไม่เป็นไรมึงกินเหล้า
ป้าป้าป้ามึงไปเอาเหล้ามาแหละ
ทำไมเวลามีอะไรต้องกินเหล้าตลอดเลย
มามึงมาชนแก้ว
ไม่ดีนะ โยโย่ ขอเสียงคนใส่เสื้อสีชมพูหน่อยแล้ว
โอ้ยมึงกูปิ๊กตวยแล้วกูบ่ไหวแล้ว
กูก็บาไหวแล้ว
โอ้ยแยกย้ายแยกย้าย
แสงสว่างเป็นเหตุสังเกตได้
อืม ส้มหล่นตือบ่ไหวละล้อ โอ้ย
เอ้ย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 
ถ้าเป็นหวัดเนี่ย บ่ไหวละ กูบ่ไหวละ
เอ้ยเอ้ย
คุณครับเป็นอะไรไหมครับ
บ่ได้เป็นอะหยังเจ้า บ่ได้เป็นอะหยัง
มันได้เป็น
บ่ได้เมา บ่ได้เมา บ่ได้เมา
แล้วก็ก็แข่งกันไปเรียบร้อย เช้าแล้วเหรอ
แม่ส้มหล่นมาฮับลูกที่บ้านพ่อใหญ่บ้านกำเนิด
เมาอยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่
ลูกปาปิกบานตะลูกปะ วันนี้จะมีบ่าวเมืองกรุงมาแอวเนอร์ฝากหอเปิ้นตัวเนอร์ลูก
เจ้าแม่เดี๋ยวไปอาบน้ำกำเน้อ
สว่าง
คนนี้นะลูกแม่ไปแล้วเนอะ
มึงเพิ่งเจอกันเมื่อคืนเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรเหรอคะ
เออ
ผมชื่อแหว่งครับ แล้วคุณล่ะชื่ออะไร
น้องชื่อส้มหล่นค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
กูรักของกูมาตั้งนานมึงเป็นไหเออใช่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  อะไรมึง เดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย โดนกูหมดอะ
วันต่อมา
ปิ้ง
ทำไงดีทำไมต้องทำอย่างนี้กับเราด้วย
ส้มหล่นเป็นหยัง
โดนบ่าวเมืองกรุงนอกใจนะกะ
มันเดินไปรอบเดียวนี่ทิ้งกันแล้วเหรอ
มากูจะพาไปส่งที่นั่น
ทำไมมันทิ้งกันเร็วอย่างเงี้ย เอาเอาเอา
ไหนอีไหนที่มันแย่งของมึง
อีนี่นะกะมึง กูบ่ไหวแล้วเนอะ
ตบเผื่อกูสักสองที
ส้มหล่นหยุด
นี่
ทำไมคุณทำอย่างนี้อะส้มหล่น
ก็เรารักกันมาตั้งนานอะ แล้วอีนี่มันเป็นใครอะ
ไม่เป็นไรนะส้มหล่นเรากลับกันดีกว่า อืมแต่เราแอบชอบส้มหล่นมานานแล้วนะ เปิดโอกาสให้เราได้ไหมสัญญาจะดูแลอย่างดี
มันเป็นไปบ่ได้หรอก เปิ้นกับตั๋วก็เป็นแค่เปื้อนกันเต้าอั้นเนาะ
เออ จบไปจบไป บอกแล้วครับจบไป คิดอยู่ทุกเอายัง
หยุดไว้แค่นี้หยุดไว้เลย
เอาเชิญกันแล้วหน่อย
เธออย่าเล่นกันไปกว่านั้น
มารักกันแต่รักกันจะเป็นยังไง รักกันกว่าเพื่อนคนจะเป็นมันเป็นห่วงทำไมในเรื่องที่ไม่สำคัญเธอเธอมาทำให้ฉันเสีย
ไหน
ที่เล่นแบบนี้นั้นมันเพราะอะไรฉันยังสับสนและสงสัย
เป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน รักเธอ
เอาเชิญกันแล้วหน่
วันทยาค่ะ
ค่ะ ขอเป็นตัวแทนม สองทับสี่ที่จะขอบคุณทุกๆคนที่ดูการแสดงของเราจนจบนะคะ
ค่ะ
การแสดงของเราอยากจะให้ข้อคิดคือ ข้อที่หนึ่ง การพนันและสุราของมึนเมาเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรยุ่งเกี่ยว ข้อที่สอง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน การให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรมีค่ะ ข้อสาม การใช้กำลังในการตัดสินใจไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่กลับทำให้แย่ลง เราควรใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจค่ะ สุดท้ายนี้ม สองทับสี่ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
ขอบคุณ ความร่วมมือด้วยนะคะ
ให้เธอเป็นเพื่อนเล่น
อย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมแต่ฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหม
เออเธอเธอเธอใจ ที่เดียวเป็นไหมเธอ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 